สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ท่านรองนายก ท่าน รัฐมนตรี คณะกรรมการปปสทุกท่าน ขออนุญาต เปิดประชุมครับ แล้วก็มี ข้อสั่งการ ข้อแนะนำเต็มไปหมดเลย ขออนุญาตใช้เวลากันหน่อยนึงแล้วกันนะครับ นี้นับเป็นการประชุมคณะกรรมการปปสครั้งแรกของรัฐบาลชุดนี้ ผมหวังว่าคณะกรรมการปปสนโยบายด้านยาเสพติดของประเทศที่จะมาขับเคลื่อนลดความรุนแรงแก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ ของรัฐบาลซึ่งผมตั้งเป้าจะลดปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างมีนัยยะภายในระยะเวลาหนึ่งปี เรื่องนี้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทายอย่างมาก แต่หากทำได้สำเร็จจะลดความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมาก และเพื่อบรรลุเป้าหมายผมจึงขอให้แนวทางการทำงานดังนี้ ข้อหนึ่งขอให้ยึดเป้าหมายร่วมกัน เพราะบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องผนึกกำลังร่วมกันจริงจัง ไม่แยกกันทำ เป้าหมายสูงสุดร่วมกันคือลดความเดือดร้อนของประชาชน ที่เกิดจากยาเสพติดให้ได้ ผมทราบว่าแผนการลดความรุนแรงของยายาเสพติดในระยะเร่งด่วนหนึ่งปีที่เสนอวันนี้ได้มีกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดแนวทางทำงานใหม่ ดังนั้น ดังนั้นการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการปฏิบัติให้กับหน่วยงานทั้งส่วนกลางและพื้นที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อเป็นหลักประกันความสำเร็จตั้งแต่เริ่มแรกก่อนลงมือปฏิบัติ ข้อสองมาตรการเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนแก้ไขปัญหา ความรุนแรงด้านจิตเวชที่จะเกิดขึ้นจากยาเสพติด ข้อสามตัดวงจรการค้ายาเสพยาเสพติดควบคุม การลักลอบนำเข้ายึดทรัพย์ ผู้ค้าจัดการที่ต้นตอ ค้นหารอยต่อชายแดนและดำเนินการควบคุมและปราบปรามเพื่อตัดช่องลำเลียง นำเข้ายาเสพติด สำหรับผู้ค้าจะต้องใช้มาตรการ ปราบปรามทางกฎหมายอย่างจริงจัง มีมาตรการยึดทรัพย์ เร่งทำลายยาเสพติดที่ได้มาเร็วขึ้นเพื่อตัดวงจรการค้า ดึงประชาชนออกจากวงจรการค้ายาเสพติดอย่างถาวร ข้อสี่จัดการยาเสพติดด้วยกลไกระดับจังหวัดขอให้จังหวัดเป็นผู้นำเปรียบเสมือน ซี อี โอ จัดการแก้ไขปัญหาตัวเองเป็นหลัก ผมขอให้จังหวัดดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังและวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม ข้อห้าให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดให้มากขึ้น เพราะเป็นกฎหมายที่ปรับฐาน คิดการแก้ไขปัญหายาเสพติดใหม่ เร่งจัดการประมวลกฎหมายให้เรียบร้อย เร่งสื่อสารทำความเข้าใจหน่วยงานต่างๆ โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ กระทรวงสาธารณสุขขอให้เสริมสร้างประสิทธิภาพและความพร้อมของกลไกการบำบัดรักษาให้เข้มแข็งเพื่อรองรับผู้เข้ารับการรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่อำเภอเร่งด่วน ได้แก่ศูนย์คัดกรองสถานพยาบาลยาเสพติด สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม กระทรวงมหาดไทยให้ทุกจังหวัดช่วยเหลือติดตามส่งเสริมให้หมู่บ้านชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงการบำบัดรักษา จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูทางสภาพสังคม และกำหนดแนวทางปฏิบัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ กระทรวงแรงงานและกระทรวงศึกษาธิการเร่งจัดศูนย์การฝึกการอาชีพพัฒนาบุคลากร ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ไม่ให้ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนเข้าไปอยู่ในวงจรยาเสพติด กระทรวงยุติธรรมขอให้ดำเนินการในคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในกระบวนยุติธรรมอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพ และรวดเร็วเพื่อสนับสนุนขั้นตอนการปราบปรามยาเสพติด กระทรวงกลาโหมขอให้ดูพื้นที่ชายแดนและรอบลักลอบการนำเข้าอย่างเคร่งครัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานที่สำคัญขอให้ทำงานเชิงรุก ดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ และต้องมีการขยายผลต่อผู้สั่งการ ทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อคัดกรองและนำผู้เสพเข้าสู่ระบบบำบัด จัดตั้งอนุประกันเงินเดือนค่าตอบแทนผู้แจ้งจับทุกเดือน ให้ผู้ปฏิบัติการได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมในเวลาอันเหมาะสม สำนักงานปปส ขอให้จัดตั้งวอลลุ่มในระดับต่างๆ เป็นศูนย์กลางบูรณาการข้อมูลจากทุกแห่งมาประมวลกำหนดรูปแบบนโยบายแนวทางปฏิบัติและรายงานความคืบหน้าของการปฏิบัติงานอย่างเป็นระยะ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำรัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหายาเสพติดเป็นอย่างมาก ประชาชนจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย สังคมจะไม่สามารถเดินหน้าอย่างเข้มแข็งได้ถ้าปัญหาเสพยาเสพติดยังเป็นอยู่ เปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย บำบัดคืนพี่น้องสู่ครอบครัว ดำเนินการเด็ดขาดกับผู้ค้า ตัดช่องการการลำเลียง เร่งทำลายยาเสพติด ตัดวงจรยาเสพติด และเหนือสิ่งใดมาตรการยึดทรัพย์ ขอให้ทุกหน่วยงานเน้นนำหลักการนี้ไปสู่การปฏิบัติตาม ไปสู่การปฏิบัติตามปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน อย่างจริงจังภายในหนึ่งปีครับ ขอบคุณครับ
ก็กลับขออนุญาตทำหน้าที่เลขานุการในการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่สามครับครับการประชุมเนื่องจากว่าท่านและท่านรัฐมนตรีมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ จึงขอยกระเบียบวาระการประชุมที่ระเบียบวาระที่ สี่จุดหนึ่ง เรื่องเพื่อทราบซึ่งเป็นวาระความคืบหน้าการดำเนินงานกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกผมขออนุญาตมอบหมายให้ท่านผู้นำเสนอครับ
ครับขอบคุณท่านเลขาธิการปปสครับกราบเรียนท่าน